พาทุกคนมาดูหอมหมื่นลี้นะคะ ต้นนี้ออกดอกสีขาวนวล ดอกขาวสะพรั่งเต็มต้นเลย ดอกเพิ่งจะแย้มๆออกมาเท่านั้นเอง แต่ส่งกลิ่นหอมแรง หอมไกลมากๆ นี่นะคะ ดอกยังไม่บานเลย เพิ่งจะแย้มๆเท่านั้นเอง ดอกสีขาวอมเหลือง ไม่ขาวจั๊วะซะทีเดียวเนาะ ขาวแบบนวลๆเหลืองนิดๆเท่านั้นเอง ส่วนต้นนี้นะคะ ออกดอกเป็นสีเหลืองเข้มออกส้มนะ ต้นนี้จะออกดอกช้ากว่า สีนี้นะคะ สีนี้จะออกดอกช้ากว่า ดอกยังตูมอยู่เลยนะคะ สีเหลือง เดี๋ยวประมาณอีก สองสามวันกุ๊กไก่จะมาถ่ายทุกคนดูใหม่นะคะ เช้านี้สองเหมียวมาชมดอกไม้กับมาม่าล่ะคะ หืม เชอรี่ จีโน่ แล้วก็มีอีกหนึ่งเหมียวกำลังออกมาไปไหนแล้ว แล้วก็สาวน้อยบันนี่ เนี่ยเนี่ยมาดิ มาชมหอมหมื่นลี้สวยๆหอมๆกันนะคะ ดอกสีขาวที่วันนั้นมันยังหุบอยู่เลย วันนี้บานแล้วนะคะ อยากให้ความหอมมันส่งผ่านจอโทรศัพท์ได้จังเลย เพราะมันหอมแบบหอมมาก หอมสะอาด หอมแบบเปรี้ยวๆนิดๆหวานๆสดชื่นนะคะ เป็นความหอมที่ไม่ไม่เอียนไม่เวียนหัว มันหอมคล้ายๆลูกพีชอะทุกคน ผู้ไก่ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ถ้าใครเคยใครเคยได้กินลูกพีชงอมๆจะรู้ว่ามันหอมมาก หอมแบบ สดชื่นชื่นใจอมเปรี้ยวนิดๆ ดอกดกพอสมควรเลยนะ ปีนี้นะคะ สวยมาก ตอนเช้าเนี่ยมันจะส่งกลิ่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ตอนกลางวันบ่ายๆ โอ้โหกลิ่นแบบหอมรุนแรงมาก หอมแบบหอมไปไกลเลย ชื่อมันถึงมีชื่อว่าหอมหมื่นลี้เนาะ ดูใกล้ๆนะคะ ดอกเล็กๆ จิ๋วๆของเขา สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อตอนต้นคลิปนะคะ เป็นวิดีโอที่กุ๊กไก่ถ่ายไว้เมื่อสามวันก่อนนะคะ วันนี้หอมหมื่นลี้สีขาว บานสะพรั่งแล้วก็ส่งกลิ่นหอมแบบสุดๆเลยนะคะ แต่ว่ามีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นกับหอมหมื่นลี้สีเหลือง เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น หอมหมื่นลี้สีเหลืองนะคะ เขาไม่ยอมบาน เขาเริ่มผลิมานิดเดียวเองดอกเขานะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เหี่ยวแล้วด้วยนะ ไม่บานแต่เหี่ยวนะคะ เป็นเพราะว่าอากาศนั่นเอง แล้วก็ไม่ส่งกลิ่นหอมแรงด้วย น่าสงสารมากๆเลย น่าเศร้าใจมาก หาอะไรกินกันดีกว่า หาอะไรกินแซ่บๆคลายเศร้า เห็นมะเขือแล้วก็ชื่นใจขึ้นมาเนาะทุกคน มะเขือที่บ้านดกมากนะคะปีนี้ ได้มาตั้งหลายลูกแน่ทุกคนปะเข้าครัวหาอะไรแซ่บๆกินปลอบใจกันดีกว่า มะเขือวางไว้ ส่วนผสมตรงนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ จะใส่เครื่องปั่นนะ ในนี้คือผักชีนะคะ เอาออกมาจากช่องแช่แข็ง เอามาวางบนเขียงสวยๆไม่ได้เนาะ มัวแต่พูดพูดพูดละลายติดเขียงกันพอดี ใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีปั่นนะ ไม่ตำนะคะ เพราะขี้เกียจ เออเชื่อไหมทุกคน ผักทั้งหมดตรงนี้นะคะ จากสวนของเราทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นผักชีปลูกแล้วก็แช่แข็งเอาไว้สะระแหน่นะคะ โยนลงไป นี่คือกระเทียม กูไก่ใช้กระเทียมยักษ์นะ ซึ่งมันมีความคล้ายกระเทียมปกตินะคะ มันแค่คล้ายนะ จะไม่เหมือนนะคะ มันมีความกรอบมากกว่า แล้วก็สรรพคุณมันดีมาก คือมันไม่ทิ้งกลิ่นเหม็นไว้ในปากแล้วก็ลำไส้นะคะ สรรพคุณเลิศมากชอบมาก ถ้ากุ๊กไก่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือต้องกินสดๆ จะใช้กระเทียมยักษ์นะ นี่เราปลูกเองนะ มันเลยได้เล็กแบบนี้ ถ้าปลูกในเมืองที่ต้นกำเนิดของมันเนาะ มันจะใหญ่มากทุกคน หัวใหญ่เวอร์วังอลังการมาก นี่คือพริกขี้หนูของเรา และนี่มะนาวจากสวน มะนาวไร้เมล็ดนะคะ ฉ่ำน้ำสุดๆ ไม่อวยเลยทุกคนดู เห็นไหมเนี่ย ไหลแบบโจ๊กเลย น้ำตาล น้ำตาลอิริทริทอลนะคะ สำหรับคนลดน้ำหนักและคนมีปัญหา เรื่องเบาหวาน ต่อมาก็น้ำปลา แล้วก็เอาไปปั่นนะคะ ต่อมาก็จะมาหั่นปลาแซลมอนกันนะคะ กุ๊กไก่จะมาโชว์ skill ขั้นเทพในการ แล่ ปลาแซลมอน <laughs> ขี้โม้อย่างนั้นแหละ skill ขั้นเทพอะไรล่ะ แล่ไม่เป็นหรอก แล่แบบตามมีตามเกิดของตัวเองนะคะ นี่ วิธีนี้แล่ง่ายมากนะทุกคน ครึ่งเลยจ้ะ แบบนี้นะ นี่นะคะ อื้อ หนังอันนี้ไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปลงกระทะจีให้มันหอมๆ ว่าแล้วก็กระทะมา กระทะอยู่ตรงนี้ ไม่สกปรกนะ น้ำหวานทอดไข่เจียวไว้เมื่อเช้านะคะ เอาไปกินที่มหาลัย เรียงปลาใส่จานพร้อมกับผักแล้วนะคะ คราวนี้ก็น้ำจิ้ม ราดลงไป ทุกคนสังเกตฟองสีขาวๆไหม นี่คือกระเทียมยักษ์นะคะ กระเทียมยักษ์อ่ะมันจะต่างจากกระเทียมปกติ คือ texture ของมันจะกรอบมาก เวลาเราไปสับอ่ะให้ละเอียด เราจะรู้สึกถึงความหนึบหนึบความเป็นครีมของมันนะคะ เวลาเอามาปั่นมันก็เลยเป็นฟองแบบนี้ สรรพคุณเลิศมาก กินแล้วปากไม่เหม็นนะคะ หนังปลาแซลมอนทอดกรอบ ลืมไม่ได้เลยนะคะ นี่หืม อร่อยมาก บ้านนี้นะคะ มีกุ๊กไก่กับน้ำหวานที่ชอบกินปลาแซลมอนมากๆ พี่มิกเนี่ยพอกินได้นิดหน่อย แต่หนังปลาแซลมอนมีกุ๊กไก่ชอบกินคนเดียว โอ้โอ้ก็เป็นขัดสาด มันไม่ได้เหนียวนะ ไปกัดเจอตรงจุดที่แบบ ตรงกลางมันกรอบไม่เต็มที่เนาะ อืมจะอร่อยเหมือนเดิม อืมเดี๋ยววางปลากรอบๆไปวางกระดาษทิชชู่ มันโดนน้ำแฉะๆเดี๋ยวหายกรอบหมด อืม กินของอร่อย ลืมเรื่องหอมหมื่นลี้ได้มั่งน่าสงสารมากเลยปีนี้ หอมหมื่นลี้สีเหลืองไม่บาน อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะ มันร้อนขึ้น ไม่มีเดือนตุลาคมปีไหน ที่ พวกเราแต่งตัวแบบนี้ได้นะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ เห็นได้ชัดเลยอะว่า โลกมันร้อนขึ้น พริกหวานสดๆจากสวนนะ อร่อยมากเลย ข่าวออกทุกช่องเลยนะในอิตาลีนะคะเรื่องสภาพอากาศในปีนี้ ที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมมาก นักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาเลียนเขาได้ทำการสำรวจที่ขั้วโลกเหนือ ปีนี้เขาพบดอกไม้บาน เป็นดอกหญ้านะคะ ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นั่นก็แปลว่า อากาศที่ขั้วขั้วโลกเหนือ มันไม่ได้หนาวเยือกหนาวเย็นเหมือนเมื่อก่อน สัตว์จำพวกแมวน้ำก็ลดจำนวนลง ซึ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมด นักวิทยาศาสตร์เขาบอกแล้วนะว่ามันทำอะไรไม่ได้นะคะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะ ประชากรในโลกมันเพิ่มมากขึ้นเทคโนโลยีมันมากมันเพิ่มมากขึ้นผู้คนต้องกินต้องใช้โรงงานอุตสาหกรรมไม่สามารถปิดได้เพราะฉะนั้น มันทำอะไรไม่ได้ กับภาวะโลกร้อน ฟังแล้วน่ากลัวนะ เมื่อก่อนไอ้คำว่าโลกร้อนโลกร้อนเนี่ย ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ แต่พอมาปีนี้นะมันทำให้เรารู้สึกขนลุกอะ่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบตระหนักขึ้นมาจริงๆว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงมาก ประเทศอื่นในยุโรปอาจจะรับรู้ถึงความถึงความเปลี่ยนแปลงได้ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่า ยัง เขาเรียกอะไรอ่ะ ยังมีความหนาวเย็นอยู่ยังอากาศยังไม่เหมือนทางนี้แต่ประเทศที่มันอยู่ใต้สุดของยุโรปอย่างอิตาลีสเปน แล้วรู้สึกจะมีพวกโปรตุเกสด้วยหรือเปล่าเนาะกูไก่ก็จำไม่ได้นะพวกคือติดขอบยุโรปด้านล่างที่ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ประเทศเหล่านี้แหละจะได้รับความ เปลี่ยนแปลงจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกของความเปลี่ยนแปลงของอากาศบนโลกใบนี้พวกเราจะรับรู้ได้ก่อน เพราะประเทศเรามันติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนาะมันรับรู้ได้จริงๆเลยทุกคนปีนี้คือแบบ แปลกมาก หอมหมื่นลี้ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะไม่เคยนี่ปีแรกนะคะหอมหมื่นลี้สีเหลือง สีหนักไอ้สีขาวเนี่ย มัน ทนทานมากกว่า หอมหมื่นลี้สีเหลืองเจออากาศร้อนตอนกลางวันเข้าไปไม่บานเลยเหี่ยว อืม ในคลิปเก่าๆที่พาไปชมหอมหมื่นลี้นะคะมีคุณผู้ชมถามว่าประเทศไทยซื้อได้ที่ไหนปลูกได้ไหม สีขาวปลูกได้ทางเหนือนะออกดอกนะคะแต่สีเหลืองกูไก่ไม่แน่ใจนะ อากาศถ้ามันไม่ถึงมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หมายถึงความเย็นอะถ้ามันไม่ถึงเนาะ ซื้อได้ที่ไหนออนไลน์เยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่อยู่ภาคเหนือสูงๆหนาวๆจริงไม่แนะนำให้ปลูก เวลาเราจะปลูกต้นไม้อะไรอะถ้าเราเราอยากชื่นชมดอกและผลของมันเราก็ต้อง ดูสภาพอากาศด้วยเนาะว่ามันปลูกได้ไหม หวานจังเลยพริกหวาน ผักอันนี้ก็อร่อยผักสลัดอันนี้มันออกขมๆนิดๆอันนี้ไม่ใช่ของที่สวนนะคะซื้อมา สังเกตนะลูกไก่ไม่ค่อยปลูกผักสลัดหรอกที่สวน ปลูกน้อยมาก ไม่ชอบกิน เผ็ดนะเนี่ย มะเขือกรอบๆหวานๆเอออย่างเดียว ที่มันดี เพราะอากาศร้อนขึ้น คือ ผักอะ มันให้ผลผลิตที่ยาวนานขึ้น ปกติถ้าเป็นเดือนแบบนี้มะเขือพวกนี้ใบเริ่มร่วงลูกก็จะไม่ค่อยโตแล้วนะ นี่คือลูกยังโตเรื่อยๆยังปกติกันอยู่อะ เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันแล้วเนาะ ถึงแม้ จะแก้ไขอะไรไม่ได้แต่ก็ช่วยบรรเทาได้ ช่วยกันแยกขยะนะคะอันดับแรกจากครัวเรือนของพวกเรา แยกขยะก่อนทิ้ง พลาสติกขวดแก้วเศษอาหาร ขยะรีไซเคิล ทุกวันนี้นะขยะล้นโลกมากเหตุผลหลักหนึ่งของการทำให้โลกร้อนขึ้นนะคะกล้วยสังเกตได้ตัวเองเป็นแม่บ้าน เวลาซื้อกับข้าวทำกับข้าวอ่ะ ขยะพลาสติกเท่านั้นนะพวกพลาสติกอลูมิเนียมที่นี่เขาจะแยกนะคะพลาสติกอลูมิเนียมเนี่ยทิ้งรวมกัน แต่ละอาทิตย์น่ะทุกคน โหประมาณครึ่งกระสอบอะแต่ละอาทิตย์นะประมาณครึ่งกระสอบนะคะซึ่งถือว่าเยอะมากอะ เราเป็นแม่บ้านเราทำกับข้าวเนี่ยเรารู้เลย แต่ละอาทิตย์ขยะมีมากน้อยแค่ไหน ต้องแยกขยะนะคะ ให้มันเหลือขยะแบบที่เผาอะน้อยที่สุด นอกนั้นคือเขาไปรีไซเคิลหมดอะไรแบบนี้เนาะ แซ่บจนแบบหยุดไม่ได้เลยอะ หืม ปิดคลิปลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พาชมหอมหมื่นลี้สีขาวสีเหลืองอดชมเนาะปีนี้ เศร้า จบท้ายด้วยเมนูคลายความเศร้านะคะ เรายังเผ็ดแทนแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะเอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อะไรกินต่อดี องุ่น โอ้ย หวานชื่นใจ อีกลูก